สวัสดีครับ เราก็จะมาเก็บไข่งูนะครับ จะเป็น super lesser ที่สำคัญครับ เขามีตาข้างเดียวนะครับ อันนี้เรียกว่างูขาวตาเดียวนะครับ มาลองดูกันว่าจะได้กี่ใบ ลองดูใกล้ๆนิดนึงนะครับ ไข่ทั้งหมดห้าใบนะครับ ก็จะชั่งน้ำหนักเข้าไปด้วย สวยงามใบนะครับ ก็มาชั่งน้ำหนักดูว่าทั้งหมดจะหนักเท่าไหร่ สี่ร้อยเก้าสิบกรัมนะครับ โดยเฉลี่ยแล้วไข่งูก็จะหนักประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย กรัมนะครับ ก็มาวางในวัสดุฝักนะครับ ก็จะเป็นเพอร์ไลท์กับเวอร์มิคูไลท์นะครับ แล้วก็มาด้านบนไว้หน่อยหนึ่งคอกนี้จะเป็นตัวแม่นะครับ อันนี้คอกที่หกสิบเจ็ดละ เป็น super lesser Possible Vanilla นะครับ ผสมกับ Hidden Gene Pastel วาย บี หรือเราเรียกว่า Inferno นะครับ ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ใบ วันที่ สิบหก ครับ ก็จะประมาณ ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ วันก็จะฟักนะครับ ในคอกนี้ เอาละครับ ไปตู้ฟักกัน ตู้ชุบ เปิดไฟโชว์หน่อย ชุบ มาแล้วนี่นะครับ ทั้งหมด หกสิบเจ็ด คอกละ ก็เดี๋ยวมารอดูตอนตัดไข่กันอีกทีนะครับ